อืมเด้อหลังจากไปวัด มา ขอหยาดน้ำทำบุญ ฝากไปกับ พระแม่ธรณีเจ้าปู่เจ้าที่ ให้ได้รับผลกุศลผลทาน สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สรรพสัตว์ ขอให้อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขอให้อยู่ดีมีสุข อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สาธุ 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 อืม อนุโมทนาสาธุ